สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำเมื่อวานปรับตัวลดลงทำจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ ก่อนจะดีดขึ้นมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เหรียญ ท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ที่ออกมาแข็งแกร่ง ได้แก่ Employment Claim ออกมาลดลงจากเดิม และ Final จี ดี พี ออกมาเพิ่มขึ้น ขณะที่ Final จี ดี พี Price Index ออกมาลดลงจากเดิมเล็กน้อย บ่งชี้ว่าภาวะเศรษฐกิจสหรัฐยังคงอยู่ในภาวะค่อนข้างทรงตัว ซึ่งส่งผลให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดมีแนวโน้มที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้า โดยซึ่งวิเคราะห์การซื้อขายสัญญาล่วงหน้าอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นของสหรัฐ บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก แปดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม และให้น้ำหนักเพียง สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยระดับ ห้า ถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านดัชนีดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งร้อยสามจุดสี่สาม ถึง หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดแปด จุด ขณะที่เช้านี้ดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดสามสอง จุด สำหรับค่าเงินบาทเมื่อวานนี้ทรงตัวอยู่ที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองไทยเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ ในกรอบระหว่างแนวรับที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท และแนวต้านที่ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท สำหรับกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออก สองจุดสามหนึ่ง ตัน ปัจจุบันถือครองที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ ซึ่งเป็นการยืนยันแนวโน้มทิศทางขาลงอีกครั้ง สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับระยะสั้นถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ โดยเน้นย้ำให้นักลงทุนบริหารความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ ต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ